เว็บไซต์ Hfocus.org เปิดเผยความลึกลับของระบบสุขภาพ แต่คุณค้นหาเพจที่ไม่มีอยู่จริง เข้าสู่โลกของสุขภาพและการดูแลสุขภาพ เริ่มต้นที่หน้าแรก https colon slash slash www focus org slash และสำรวจข้อมูลที่มีประโยชน์ ข่าวสารล่าสุดในเรื่องสุขภาพ https colon slash slash www focus org topics e ศูนย์ b แปด แปดสอง e ศูนย์ b เก้า แปดแปด e ศูนย์ b แปด b สอง e ศูนย์ b แปด a เจ็ด อัปเดตตลอดเวลา สุขภาพปฐมภูมิ https colon slash slash www focus org topics e ศูนย์ b แปด a a e ศูนย์ b แปด b แปด e ศูนย์ b แปด แปดสอง e ศูนย์ b แปด a ศูนย์ e ศูนย์ b แปด b สอง e ศูนย์ b แปด เก้า e e ศูนย์ b แปด เก้า b e ศูนย์ b แปด เก้าสิบ e ศูนย์ b แปด a หนึ่ง e ศูนย์ b แปด a ศูนย์ e ศูนย์ b แปด b เก้า e ศูนย์ b แปด a หนึ่ง e ศูนย์ b แปด b สี่ ค้นหาคำแนะนำและข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพของคุณ การติดตามโรคอุบัติใหม่และโรคที่เกิดซ้ำ https colon slash slash www focus org topics e ศูนย์ b เก้า แปดสอง e ศูนย์ b แปด a สาม e ศูนย์ b แปด แปดสี่ e ศูนย์ b แปด e ศูนย์ b แปด b แปด e ศูนย์ b แปด เก้า a e ศูนย์ b แปด b หนึ่ง e ศูนย์ b แปด เก้าสิบห้า e ศูนย์ b แปด b สี่ e ศูนย์ b เก้า แปดสิบสาม e ศูนย์ b แปด a b e ศูนย์ b แปด a หนึ่ง e ศูนย์ b เก้า แปดสิบแปด ความรู้สำคัญสำหรับการป้องกันและรักษา รายงานวิเคราะห์ https colon slash slash www focus org topics e ศูนย์ b แปด a สาม e ศูนย์ b แปด b สอง e ศูนย์ b แปด a สอง e ศูนย์ b แปด แปดสิบเจ็ด e ศูนย์ b แปด b สอง e ศูนย์ b แปด เก้าสิบเก้า e ศูนย์ b แปด เก้า e e ศูนย์ b แปด b สี่ e ศูนย์ b เก้า แปดสิบ e ศูนย์ b แปด a แปด e ศูนย์ b แปด a เก้า ข้อมูลและวิเคราะห์ที่น่าสนใจ อินโฟกราฟิก https colon slash slash www focus org slash infographic การจัดทำข้อมูลเป็นภาพที่ง่ายต่อการเข้าใจ ชุมชนสุขภาพออนไลน์ https colon slash slash www focus org slash community เข้าร่วมกับชุมชน ผู้ที่มีความสนใจในสุขภาพ Fake News https colon slash slash www focus org topics e ศูนย์ b เก้า แปดสิบ e ศูนย์ b แปด เก้า f e ศูนย์ b แปด แปดสิบสี่ e ศูนย์ b แปด เก้าสิบเก้า e ศูนย์ b แปด b สี่ e ศูนย์ b แปด a เจ็ด e ศูนย์ b แปด a a e ศูนย์ b เก้า แปด สี่ ข้อมูลเกี่ยวกับเทคโนโลยี และนวัตกรรมในด้านสุขภาพ เกี่ยวกับเรา https colon slash slash www focus org slash about เรียนรู้เกี่ยวกับทีมงานของเรา แต่ที่นี่มีเรื่องราวที่น่าสนใจ เว็บไซต์ Hfocus.org มีเป้าหมายที่จะเป็นแหล่งรวมข้อมูลสุขภาพที่เชื่อถือได้ แต่บางครั้งการเผยแพร่ข้อมูลสุขภาพออนไลน์อาจก่อให้เกิดความเข้าใจผิด หรือการใช้ข้อมูลไม่เหมาะสม จึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะต้องมีการตรวจสอบ และตรวจสอบข้อมูลอย่างถูกต้อง คุณคิดว่าการเผยแพร่ข้อมูลสุขภาพออนไลน์มีผลกระทบอย่างไรกับสังคม มีวิธีใดบ้างที่จะให้การเผยแพร่ข้อมูลเหล่านี้เป็นเพียงประโยชน์